พบกับรายการขั้นกูคู่กัน Forever อีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะ มุกจะมา รีแอคชั่น ช่องยูยิปปี้ ไปดูเดี๋ยวจะขึ้นให้ตรงนี้นะคะ ที่นาฬิกา คือมันเป็นช่องที่ทำเนื้อหาเกี่ยวกับไบร์ทวิน เนี่ยเราตัดสินใจทำช่องนี้ เพราะไบร์ทวินเลย เพราะเราอยากเห็นเขาทั้งคู่ทั้งสองอยู่ในโมเมนต์ที่เราจินตนาการ ก็เลยตัดสินใจทำคลิปต่างๆด้วยความสุขล้วนๆเลย ยังไงก็ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่โลก shipper อ๋อ shipper ไบร์ทวินนะคะ shipper ยู shipper อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูคลิปเลขกันเลยค่ะทุกคน ไบร์ทวินผู้โชคดี
ทุกๆวันที่คุณตื่นมาดื่มเนสกาแฟ Blend and Brew กาแฟที่ mix
ใบเรื่องนี้คือ ม้าดื้อมาก คือขั้นแรกต้องชมคนตัดก่อนว่าตัดสุดยอดเลย อยู่ใกล้ๆ โอ้ยน่าอ้วนมาก คิดถึงความเป็นไบร์ทวิน คิดถึงความเป็นไบร์ทวินมาก แอบมอง แอบมอง โอ้ย เห็นน้องวินอยู่กับผู้หญิง ที่ไม่เคยดีพออยู่ใกล้ๆเธอ โอ้โห ใบเอ้ยลูก เอา ทำไมตาเป็นสีฟ้า ไกอินโออิชิ อิชิตัน อะไร โอชิ มาเก๋ โอ้ยคะแนนนำ ได้ค่ะ มาเลยค่ะ ค่ะ ลืมนะ มาต่อค่ะทุกคน โอ้น้องวินนัดเจอผู้หญิงเหรอ เฮ้ย ตัดดีมาก ตัดเนียนมาก อุ๊ย คนหลังนะ คนหลังนะ อ้าว จบแล้วค่ะทุกคน เป็นยังไงบ้างทุกคน คือช่องนี้เขาฟินจริงๆนะ มุกว่านะ แบบ ตัดก่อน โอเค ฟินมาก คือเขาทำคลิปมาแบบ อย่างฟินแล้วมุกเชื่อว่าทุกคนที่เป็นแฟนคลับไบร์ทวินต้องดูช่องของเขา แล้วก็เดี๋ยวมุกจะมารีวิว รีแอคชั่น ช่องของเขาเรื่อยๆนะคะ คือเพราะว่าพวกเราชาวด้อมไบร์ทวินเนี่ย คือ มันไม่ได้เสพ โมเมนต์ไบร์ทวินมานานมากแล้ว ก็เลยต้องมาดูคลิปเก่าๆ พี่ถามไมค์นั้นอยู่ไหนแล้วว่าไมค์เก่าอ่ะ น่าจะเสียบกับไอ้นี้ได้ อยู่บนนู้น